สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วจุดแรกที่เรามาแวะนะคะ คือร้านข้าวแกงตาโต ร้านข้าวแกงตาโตแบบนี้ อยู่ก่อนถึงทางเข้าตัวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ หาง่ายมาก อยู่ติดถนนเพชรเกษมเลย มีป้ายบอกทางมาตลอดเลยค่ะ รับรองว่าไม่หลงไม่เลยร้านแน่นอน ตาโตตาโตตาโตมีตลอดทางเลยค่ะ พอเข้ามาเราก็จะพบกับบรรยากาศแบบบ้านๆสบายๆนะคะ ที่นี่จะเป็นร้านข้าวราดแกงนะคะ เป็นอาหารของท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรีข้าวราดแกงสไตล์รสชาติจัดจ้านก็มีหรือแบบอาหารรสชาติง่ายๆพื้นๆก็มีนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ทอดมันน้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ แล้วก็ขนมต่างๆก็มีขายนะคะ ของเด็ดเพชรบุรีจ้าขนมตาลเมนูอาหารของที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลยกับข้าวมีให้เลือก ยี่สิบสามสิบ อย่างเลยนะคะ และที่สำคัญน่ะ น้ำพริกกะปิเนี่ย ฟรีนะจ๊ะ พร้อมผักสด เติมได้ตลอดเลยจ้า อันนี้ฟรี วันนี้เราก็เลยมาลองสั่งนี่เลย ผัดเผ็ดเนื้อเป็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงอาหารราคาก็ถูกด้วยนะคะ เริ่มต้นกับข้าวราดข้าวหนึ่งอย่างเนี่ย แค่ สามสิบห้า บาท สองอย่าง สี่สิบ บาท แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวเด็กแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย เนื้อเป็ดแบบนี้ อืม เนื้อล้วน พริกแกงแบบมันจะหยาบๆหน่อยไม่หวาน แล้วก็มีกลิ่นขมิ้น เป็นพริกพริกแกงสไตล์ออกแนวเริ่มจะปักใต้แล้วนะคะ แต่ไม่เผ็ดมากนะทุกคน อืมแปลกดีไม่เคยกินพริกแกงรสชาติแบบนี้ ใช้ได้เลยนะ แล้วเนื้อเป็ดคือใหญ่มากอ่ะ มันจะมีกลิ่นสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเราขอมาลองน้ำพริกกะปิหน่อย น้ำพริกกะปิจ้า ทานคู่กับผักสดนะ ผักสดเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างมากเลย อืมน้ำพริกอร่อย เปรี้ยวหวาน กะปิหอม เผ็ดด้วยนะ เผ็ดใช้ได้เลย แต่ว่ารสดีอ่ะ อืม อยากให้ทุกคนดู น้ำพริกกะปิอร่อยมากตัวเอง ดี มาเพชรบุรีนะคะ ก่อนเข้าถึงตัวจังหวัด หิวหิวหาอะไรรองท้องง่ายๆ แนะนำร้านนี้เลยจ้ะ ตาโต